กองสลากนะครับได้ขึ้นบนเวทีนะครับ
ด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด อำเภอ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม
กาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิตา พัชร
ท่านครับขออนุญาตหาโลโก้ปลาครับ หาโลโก้ประมงนะครับโอเคครับท่าน
ครับผมขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ที่นะครับ ผู้นำ
เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยเฉพาะไทยเป็นเป็นน้ำโขงได้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด มันกลายเป็นว่าเป็นชะตากรรมของ คน ท่านจะเห็นได้ว่าไปถามชาวบ้าน
วันนี้ก็นะครับ นะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับจังหวัดนครพนมนะครับ นะครับและเป็นอย่างยิ่งภายในอำเภอโนนตาลนะครับที่ เป็นอาชีพนะครับประมงปลาในวันนี้นะครับ ปีหน้านะครับ ได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลานะครับ ลงบริเวณหนองแวงนะครับแห่งนี้ก็ ปล่อยให้หมดนะครับวันนี้ก็เรียนเชิญนะครับมาทำบุญร่วมกันแล้วนะครับก็เป็นการนะครับปล่อยปลา นะครับ วันนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสำหรับการ ที่จะบริจาคโดยเพื่อเรื่องการป้องกันนะครับด้านต่างนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของ ที่ ได้ต้อนรับนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ ได้นะครับเพื่อบริโภคนะครับในโอกาสต่อไปนะครับอย่างยิ่งนะครับจากท่านประมงจังหวัดนครพ นะครับที่ทาง ประชาสัมพันธ์นะครับร่วมนะครับกับทางจังหวัดนะครับ ได้มาสนับสนุนนะครับให้มีปรากฏการณ์ได้เห็นอย่างน้อย นะครับ ต้อง ขอแสดงความยินดีนะครับกับทางกรรมการทุกท่าน